น้องมีอะไรช่วยไหม
เออพี่คะรถเมล์สายหนึ่งหกแปดจะแวะสถานีนี้ไหมคะ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวน้องรออีกประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวรถเมล์ก็จะถึงละ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ ไหนทุกคนบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขาใจร้ายพี่เขาก็ดูแต่งตัวดีมีฐานะแถมยังมีน้ำใจอีกอะ คนกรุงเทพนี่น่ารักจริงๆเลย กระเป๋ากระเป๋าฉันหายไปไหน หายไปไหนแล้ว พี่คนนั้นทำไมเดินไวแบบนั้นอะ หรือว่า พี่ผู้ชายคนนั้นเอากระเป๋าของฉันไป พี่คะหยุดก่อนค่ะกระเป๋าของฉันหรือเปล่าคะพี่ พี่คะหยุดก่อนค่ะ พี่ชายเห็นกระเป๋าหนูที่วางอยู่ตรงนั้นไหมคะ
ผมไม่เห็นเลยครับ นี่น้อง ดูพี่ออกจะแต่งตัวไฮโซขนาดนี้จะไปแอบเอากระเป๋ากระจอกกระจอกบ้านนอกของน้องได้ไง
หนูไม่ได้บอกค่ะว่าพี่เป็นคนเอาไปหนูแค่จะถามพี่ว่าพี่เห็นกระเป๋าเดินทางหนูไหม
น้องคิดดูสิเมื่อกี้พี่ยังมีน้ำใจยื่นมือไปช่วยน้องเลย น้องเอาไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าคิดดูดีๆ
ขอโทษค่ะพี่ไม่รู้จริงๆอ่ะ
เด็กสมัยนี้มั่วว่ะ พี่ยังมีงานต้องทำอย่ามาเสียเวลากับพี่
กระเป๋าหายไปไหนอ่ะ หายหายไปไหน กระเป๋าไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
ที่รัก ดูนี่สิวันนี้มีคนเดือดร้อนมาจำนำกับเขาอีกแล้ว
ที่รักปีนี้คงเป็นปีทองของที่รักแน่เลย ร้านโรงจำนำของเราเนี่ยจะกลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วอะ
เดี๋ยวเขาเปิดกระเป๋าดูให้ว่ามีอะไร โอ้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่จ้ะของลูกค้าเขาฝากไว้ นี่ไงจ๊ะกำไรจากลูกค้ารายก่อนๆให้ที่รักเก็บไว้นะ
ที่รักน่ารักที่สุดเลยอะขอจุ๊บหน่อย
งั้นเขาขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้า เออที่รักที่รักเห็นกระเป๋าเดินทางสีแดงใบเก่าๆของมิวไหมอะมิวหามาเป็นอาทิตย์แล้วอะหาไงก็หาไม่เจอ
เออ ไม่เห็นเลยจ้ะ คือกระเป๋าใบนั้นมันก็เก่าแล้วนะเราก็มีเงินแล้วนี่เดี๋ยวเขาซื้อใบใหม่ให้
รีบไปอาบน้ำเถอะ ที่รักน้องเขาเป็นอะไรอ่ะ ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะมันอาจจะเป็นคนที่เมายาก็ได้อ่ะไป ไป ไป
ที่รักรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา
ที่รักจะทำอะไรอ่ะ
อย่าถามมากนะ เอายานี่ไปช่วยน้องก่อน
เขาเริ่มจะสงสัยแล้วนะ ว่าที่รักเนี่ยรู้ได้ไงว่าน้องต้องการยาตัวนี้
กระเป๋า นี่กระเป๋าของหนู พี่ช่วยหามันเจอใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ นี่กระเป๋าหนู
เงินค่าทำทั้งหมดของหนูยังอยู่ ขอบคุณพวกพี่สองคนมากเลยนะคะ พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ หนูมาอยู่กรุงเทพหนูเจอแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
รีบไปเถอะน้อง เอาเงินไปสมัครเรียน เดี๋ยวจะสายเอา
ขอบคุณพวกพี่สองคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนูจะเป็นคนดีเหมือนพวกพี่สองคนค่ะ หนูจะคอยช่วยเหลือสังคมเหมือนพวกพี่สองคนเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ที่รัก มองตาเขา ถ้าอย่างเนี้ยก็แสดงว่าร้านจำนำของที่รักเนี่ยถูกปิดไปตั้งนานแล้ว ส่วนกระเป๋า และของมีค่าทั้งหมดที่อยู่ที่บ้านเนี่ยที่รักเป็นคนขโมยมาใช่ไหม ที่รักเขาดีใจมากเลยนะที่ที่รักเนี่ยยอมรับผิด และวินาทีสุดท้ายเลือกที่จะช่วยชีวิตคนก่อน ฉันยินดีให้อภัยพี่จ้ะ
จ้ะที่รัก เขาสำนึกผิดแล้ว
ไม่เป็นไรนะที่รักกลับตัวเป็นคนดีอะตอนนี้ยังทัน ฉันว่าเรากลับบ้านเอาทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยไปคืนให้เจ้าของดีกว่าไหม
จ้ะที่รัก เขาจะกลับตัวเป็นคนดี
นี่สิถึงจะเป็นที่รักตัวจริงของบิวอะ มา
ยังไงฉันก็เลือกให้อภัยสามีของฉันที่กล้าสารภาพผิดและเลือกที่จะเป็นคนดีช่วยชีวิตคนไว้ก่อนในนาทีสุดท้าย